ครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องการ ทำนิยายเสียงนะครับเพื่อที่เราจะสามารถสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับให้กับตัวเรานะแล้วก็เป็นการโปรโมทนะครับนิยายของเราไปในตัวด้วยนะฮะก็ในการสร้าง รายได้เสริมนะครับลง YouTube ครับนะอย่างที่เราได้เห็นกันมากมายนะฮะ นะแต่คือตอนนี้มันมีปัญหานะครับปัญหาก็คือว่าการที่เรามีแบบภาพนิ่งๆนะครับ แล้วก็มีแค่เสียงเนี่ย ตอนนี้ YouTube ไม่ให้แล้วนะครับ YouTube ไม่ให้แล้วนะคุณก็จะไม่ได้ตังค์ นะครับคุณก็จะไม่ได้ตังค์ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ พอคุณไม่ได้ตังค์แล้วคุณจะทำไปทำไมใช่ไหมครับคือเสียเวลาอะไรต่างๆมันมีเงื่อนไขเยอะนะครับ มันมีเงื่อนไขเยอะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาทำให้มันมีภาพเคลื่อนไหว นะครับเพื่อที่ว่าเราจะสามารถที่จะเอาลงไปตรงนั้นได้แล้วก็สามารถที่จะ monetize นะครับสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะครับเงื่อนไขของ YouTube นะ มาดูกันนะฮะเงื่อนไขของ YouTube นะครับก็คือคุณต้องมี subscriber 1,000 นะครับ 1,000 ภายใน1ปีนะฮะ คือถ้าเกิดมันจำนวนมันลดลงก็ ไม่ถึงก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมียอด ชั่วโมงนะครับยอดชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงนะครับมันถึงจะปลดล็อกได้นะครับ นะ ถ้าใครไม่ ไอ้เนี่ยนะครับอะไรนะ ถ้าใครยังไม่ถึงนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้ ทีนี้ก็คือว่าใน1ปีเนี่ย นะถ้าเกิดคุณไม่สามารถทำได้นะครับ มันก็จะลดไปเรื่อยนะฮะอย่างเช่นมกรา นะครับเดือนมกราปีนี้ นะครับ คุณเพิ่งจะ ยังทำไม่ได้ไปทำได้ กุมภานะครับกุมภาปีหน้า นั่นหมายความว่าพอไปเดือนกุมภาเสร็จเนี่ย12เดือนเขาก็ต้องนับ จากกุมภาปีนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปถึงกุมภาปีหน้าเนี่ย ฉะนั้นไอ้ยอดชั่วโมง ของเดือน นะครับยอดชั่วโมงของเดือนมกรานะครับปีนี้เนี่ย มันก็โดนตัดไปพูดง่ายๆคือ12เดือนย้อนหลังเนี่ย นะครับ12เดือนย้อนหลัง ไอ้ช่วงเวลาที่ เขาดูนะครับนอกเหนือจาก12เดือนนั้นน่ะเขาก็ตัดออกหมดนะครับตัดออกหมด ฉะนั้นคือการที่คุณจะทำรายได้นะครับมันต้องปุ๊บปั๊บได้เลยนะฮะเร็วแต่คือไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าไอ้นิยายเสียงนะครับ เรื่องสั้นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้รับความนิยมไม่มีทางเลยนะครับ ขึ้นเร็วมาก นะครับ ยอดวิวขึ้นเร็วมาก ยอดชั่วโมงขึ้นเร็วมาก ยอด Subscribe ขึ้นเร็วมาก นะครับ ก็มีคนนะครับที่ติดตามช่องผมนะ ก็ไปลองทำครับ อยากจะเขียนนิยายลองดู แต่เขาเขียนเรื่องสั้นก่อนนะครับ แล้วก็ไปลองทำนิยายเสียงลง YouTube เพราะว่าเขาทำช่องลง YouTube อยู่แล้วนะครับ แต่บางทีมันจะสเปะสปะอยู่นะยังไม่ได้มีกลุ่มเป้าหมายอะไรมาก คือคนที่เข้ามาเพราะว่าต้องการความรู้อะไรบางอย่างในบางคลิปเท่านั้น คือเขาไม่ได้มีแบบ ไม่ได้เหมือนช่องนี้อะไรนะครับ หรือช่องอื่นที่มีกลุ่มเป้าหมายชัดเจนนะครับ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยเป็นสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายต้องการ แล้วก็ลงมาได้เรื่อยๆนะครับ ยังไม่เจอตรงนั้น พอเขาเอาตรงนั้นไปลงเนี่ยโอ้โห ยอด Subscribe เนี่ยพุ่งเร็วมากปุ๊บเดือนนึงเนี่ยแบบเป็นพันเลยนะฮะ ขึ้นไปเยอะแล้วก็คือยอดชั่วโมงไม่ต้องห่วงนะครับ คลิปหนึ่งเนี่ยเขาเรื่องสั้นของเขานะครับ2ชั่วโมง ยอดวิวเป็นพันเลยนะฮะยอดวิวเป็นพันเลยนะครับนะฉะนั้น2ชั่วโมง1,000ล่อไป 2,000 แล้วอะนะครับ แค่2คลิปนี่ก็ 4,000 ครบแล้ว นะครับ ไม่ยากเลยนะฮะนะครับไม่ยากเลยนะฮะประเด็นก็คือว่าพอทำเสร็จนะดูของผมเนี่ย นะ รายได้นะครับ เดือนนี้นะครับ300 บาท <laughs> คือเห็นแล้วหมดกำลังใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายอดวิวนะครับของผมเนี่ยเฉลี่ยแล้ว60ถึง110นะฮะ นั่นก็คือว่า ไอยอดวิวของผมเนี่ยประมาณ80อ่ะ ก็คือประมาณ80นะครับ300กว่าคลิปนะ80นะครับได้ค่าโฆษณา300 บาทนะครับ แต่คือไอ้ที่มันเป็นนิยายเสียงเนี่ย ยอดวิวเป็นพันเลยนะฮะ คือสู้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วผมมาทำอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะฮะ ก็คือนี่คือแบบเห็นแล้วหมดกำลังใจเลยนะ300นะ แต่คือถ้าเกิดไม่ใช่อุดมการณ์จริงๆนะ ไม่ได้ทำด้วยอุดมการณ์นี่แบบไปทำอย่างอื่นแล้วนะ อันนี้ก็ยังมาแชร์กันอยู่นะฮะยังมาแชร์กันอยู่ว่าเฮ้ยมันอะไรยังไงนะครับ ก็มีแนวทางมาให้หารายได้นะครับ มาพูดถึง ทีนี้เรามาดูวิธีการทำนะครับ คือโดยปกติทั่วๆไปเขาจะใช้ OBS นะครับ แต่คือมันยุ่งยากลำบากนะ ผมก็จะมาให้ดูในเรื่องของตรงนี้นะครับ นะ อันนี้คือผมพูดมา อะไรนะ2รอบแล้วนะฮะ เพราะว่า รอบแรกนี่ผมพูดเสร็จไปแล้วนะครับจะเหนื่อยนิดนึงนะครับสำเนียงราชบุรีนะฮะ ก็ ตอนแรกผมพูดเสร็จไปแล้ว นะครับ มาดูอีกทีอ้าว ลืมกดอัดนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้ Camtasia นะไม่คุ้นนะฮะปกติผมจะใช้ อัดใน PowerPoint เลยนะครับ ผมจะใช้อัดใน PowerPoint แล้วก็ จะมีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้แต่ตอนนี้คือ มันใช้ไม่ได้นะครับ พออัปเดต Mac แล้วมันแบบโปรแกรมมันตามไม่ทันนะครับ มันเลยใช้ไม่ได้นะฮะก็เลยต้องมาใช้ Camtasia แทนนะครับ ปกติผมใช้ Wirecast นะครับนะลบทิ้งไปแล้วนะมันต้องรออัปเดตนะฮะ อ่ะทีนี้ก็มาดูนะครับ ให้ดูว่าเวลาเราทำอย่างเงี้ยคล้ายๆนิยายแชทนะครับ นะ พอมันปุ๊บปุ๊บพอมันมีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย มันก็จะเขาก็จะมองว่าเออเฮ้ยมันมีคอนเทนต์ไอ้นี่อยู่นะครับ วิธีการทำง่ายๆมากนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำให้ดูนะฮะ อย่างแรกก็คือเอาตัวละครมานะครับคล้ายๆนิยายแชทใช่ไหม ตัวละครลงไปนะครับ นะ ผมทำ ปุ๊บ ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ picture format นะครับ แล้ว crop crop ตรงนี้มันจะมี crop shape นะครับ crop to shape เราเลือกเป็นวงกลมนะฮะเอามันเป็นวงรีไม่เป็นไรนะครับ เราก็ จิ้มไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่จิ้มไปอีกทีเราเลือก crop อีกทีหนึ่งตอนแรกเราเลือก shape นะครับ ตอนแรกเราเลือก shape นะ ไม่ใช่แบบ shape หนวดนะฮะ นี่เราก็ไป crop อีกทีหนึ่งทีนี้เราจะเห็นขอบดำๆใช่ไหม ขอบดำๆเราก็เลือกนะครับ ปรับแต่งขอบดำๆ ให้มันดูเป็นกลมๆอ่ะเดี๋ยวไปกด อันนี้คือเราสามารถเลื่อนได้นะครับ เสร็จแล้วคือเรา ถ้าเราไปแปะตรงสีเทาๆนะครับ สีเทาคือเป็นพื้นที่ของภาพนะครับ พอเราทำตัวพื้นที่กรอบ นะครับ ได้เรียบร้อยแล้วเราก็เลื่อนภาพมาให้ตรงกรอบนะครับ แล้วเราก็กด crop ไปอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะมาอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ย่อลงไป ย่อเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ คลิกขวานะครับ แล้วก็ format picture นะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็น Mac มันแต่มันคลิกได้เลยนะครับ มันก็ขึ้นมานะครับ เราไปใส่ drop shadow เข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ solid line นะครับ เพิ่มลายเข้าไปนะครับ คือขอบอ่ะ นะครับใส่ไป7 point นะฮะ สีขาวให้มันสวยงามนะครับ ไปมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ มีกรอบเรียบร้อย นะ เสร็จแล้วเราไปทำ กรอบคำพูดนะครับ dialog box ปึ๊บ ทีนี้มันติดสีขอบน้ำเงินนะครับ เราออก นะครับจาก solid line ตรงนี้นะฮะ นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราก็เป็น no line นะฮะ ปุ๊บขอบก็จะหายไปนะครับ ไปทำเอาสามเหลี่ยมนะครับ ก็ แหลมๆหน่อยนะฮะปุ๊บประมาณนี้ ก็ตรงนี้นะครับ หมุน มาปุ๊บ ปุ๊บมาตรงกันแล้วนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็ไปที่ นะครับเอาลายออกนะครับปุ๊บ เลือกนะครับ แล้วก็กรุ๊ปเป็นกรุ๊ปเดียวกันนะเรียบร้อยนะครับ เป็น พูด ไป drop shadow นิดนึงนะฮะสวยงาม ทีนี้ก็ double click นะครับ ปุ๊บ บน PowerPoint มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เจริญ เลยครับ เดี๋ยวกันนะ อ้าว โอ้ เป็นอย่างนี้นะครับผมไม่ได้พิมพ์สัมผัสอ่ะต้องก้มหน้าดูคีย์บอร์ด แล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย อ่ะโอเค ไป สีเลย ครับตรงสีขาว นะครับทีนี้เรา เลือกไอ้ตรงกรอบสีน้ำเงินนะครับ Copy นะครับ Paste ออกมานะฮะ ลากไปนี่ทำไง วิธีการเราก็คือ เราไปนี่นะครับนี่นะครับคลิกหนึ่งนะฮะทางซ้ายนะครับแล้วก็ลากไปทางขวานะครับพอมันทะลุไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็น กลับด้านมาให้เรานะครับเหมือนเรากลับ ตะเข็บเสื้อนะครับแล้วก็ลากไปตรงนี้นะฮะ ให้มันตรงกันนะฮะ ประมาณนี้นะเรามาเทียบกันแล้วพอ ขนาดเท่ากันแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ นะวิธีการทำรูปก็เหมือนเดิมนะครับผมขี้เกียจนะครับ อันนี้มัน นี่นะครับ copy นะครับผม copy นะครับมา paste นะครับนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทีนี้ก็มาแล้วนะครับ นะเรา copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา เดินนะครับ จะเดินจริงๆครับ สองรอบนะฮะ จะเดินจริงๆเลยครับ นี้ทำไงต่อนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย นะเราก็เลือกนะครับตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็กรุ๊ปนะฮะ กรุ๊ป นะครับเป็นชิ้นเดียวกันอันนี้ก็กรุ๊ปนะฮะ เป็นชิ้นเดียวกัน กรุ๊ปปุ๊บ นะครับแล้วก็ไปที่แอนิเมชันตรงนี้นะครับ นะแล้วเราก็เลือกนะครับผมชอบใช้ float in นะครับคุณจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ float in มันจะค่อนข้างมันจะมี fly in กับ float in นะฮะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้แต่คือ fly in มันจะเร็วไปนะครับผม float in มันก็จะช้าหน่อย แต่ว่ามันก็มีสามารถปรับแบบ animation ได้นะครับเป็นดูที่ animation panel นะครับ จะมี อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีตรงนี้อยู่นะครับ เราก็จะมี effect option อะไรต่างๆเนี่ย อะไรมี timing นะฮะว่าจะอะไรยังไงนะครับ duration เนี่ย fast ไหมนะครับ very slow นะสมมตินะผมลอง เอา 2 second นะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้โอเค มันก็ขึ้นมาแบบนี้ อันแรกเป็น2วินาทีนะครับ อันที่2เป็น1วินาทีนะครับ อยากให้ช้าแค่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่คุณนะ เป็นในลักษณะนี้ ทีนี้ก็คือพอหลังจากที่คุณได้ตรงนี้แล้วนะครับ คุณก็ไปกด ไปที่ slide show นะครับ แล้วก็ record slide show นะฮะ record slide show มันก็จะมีแถบ ขึ้นมาให้เรานะครับ แต่คือผมกดไปคุณก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะว่า ผมมี2จอนะ ไอ้แถบเครื่องมือไอ้ตรง record เนี่ยมันจะไปอยู่อีกจอหนึ่งนะฮะ คุณก็จะไม่เห็นนะครับ คุณก็จะอยู่ คุณก็จะดูได้แต่จอนี้นะครับ ไอ้จอนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว presentation นะครับ วิธีการก็คือ คุณก็ อ่านไปนะครับทำนิยายเสียงไปเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูเป็นในลักษณะนี้สมมุติคุณ record มันจะก็เริ่มแบบ นะครับ มันก็จะเริ่มอย่างเงี้ย เป็นหน้าขาวๆนะฮะ อย่างที่คุณเห็นคลิป นะครับ เกือบๆทั้งหมดนะครับ ของผมหลังจากที่ใช้ PowerPoint ในการทำนะฮะ ก็คือมันจะเริ่มหน้าขาวๆเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว พอเราคลิกลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ นั่นหมายความว่า เวลาเราอ่านนะครับ ช่วง description อะไรต่างๆ เนี่ย ไปจนถึงคำพูดของตัวละครนั่นเนี่ย เราก็คลิกให้ตัวละครนี้ขึ้นมาปุ๊บ นะครับ พอถึงบอก ฉันไม่รู้จริงๆว่าไก่เกิดขึ้นจากไข่ นะครับ นายแฟนตาซีเดินเข้ามานะครับ มองหน้าตาขมึงถึง กล่าวว่า พูดเรื่องอะไรกันเนี่ยก็บอกว่าไข่เกิดจากไก่นะฮะ ก็จะมีแล้วก็คลิกไปก็จะเป็นแล้วก็เล่าไปเล่าไปจนถึงบทสนทนานะครับ คือมันไม่ยากนะครับ คุณก็แค่ก๊อป ทำสไลด์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ก๊อปมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนแค่ข้อความ คือคุณก็แค่ก๊อปข้อความจากในนิยายของคุณนะครับ มาใส่นะฮะ ทีนี้ไซส์ อะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่เนื้อหานะครับ จริงๆเราทำตัวเล็กๆก็ได้นะครับนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราแค่ทำภาพให้มันขึ้นมาเฉยๆแต่คือ บางทีแล้วมันก็มีอรรถรสอยู่นะฮะ มันก็คล้ายๆนิยายแชทขึ้นมาในระดับหนึ่งเหมือนกับว่าคุณแบบ two in one อะนะครับ ผมได้นิยายเสียงด้วยได้นิยายแชทด้วยนะฮะ ทำให้มันได้ก่อนเถอะนะครับ นะ เจริญนะครับ อัดเสร็จแล้วลืมกดอัดนะครับ เจริญจริงๆเลยครับนะเลยได้อัด2รอบนะครับ เล่นสักแสบคอเลยนะฮะ <laughs> อันนี้ก็พอเสร็จแล้วนะครับ พอ record เสร็จนะ คือเขาจะ record ตามระยะเวลาเลยนะ เหมือนกับว่าไอ้ตรงนี้เรากดคลิกตรงนี้พูดตรงนี้เสียงนี้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นตามนั้นเลยนะครับ พอเรา record เสร็จเราก็ stop ไปนะฮะ นะครับ หลังจากนั้นคุณก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้ว export นะ export ก็จะมีตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก อย่าดูดีนะครับ ตอนแรกมันเป็น PDF นะครับ ให้เราเลือก MP4 Quality มันจะมี Internet Quality Low Quality นะครับ แล้วก็ Presentation นะครับ คือมันอยู่ที่ความแรงของเครื่องคุณนะครับ นะถ้ามัน ระยะเวลา ของการอัดเสียงเนี่ย มันยาวเป็นชั่วโมงเนี่ยแล้วถ้าเกิดแรมคุณน้อยเนี่ย ไอ้ Presentation Quality เนี่ยอาจจะไม่พอ นะครับ นะมัน quality สูงนะมาดูดิ1920 1กับ1800 1080นะฮะอินเทอร์เน็ตก็จะมันแบบ1280แล้วก็จะคือถ้ามันยาวเนี่ย เครื่องผมรับไม่ได้นะครับ เครื่องผมมัน แรมมันน้อยแรมมันน้อย รับไม่ได้ผมก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตคุณภาพนะครับนะตรงนี้ก็ชื่อนะครับนะชื่อก็ไฟล์ก็อันนั้นไปเสร็จแล้ว ก็เลือกสถานที่ที่ลงไฟล์แล้วก็ Export ออกมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้อัดนะ อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเสียงนะครับ ตอนนี้ที่คุณฟังอยู่เนี่ยผมใช้ตัว Krisp เนี่ยนะฮะ นะครับ ระยะเวลาในการอัดคือ44 นาทีนะครับ ก็คือ ผมอัดมาซ้ำสองและ ไอ้ครั้งแรกก็ล่อไปครึ่งชั่วโมงนะฮะ เราก็เลยมาอัดซ้ำสอง เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า นะครับ มาอัดซ้ำสองตอนนี้นะครับ ก็ไอตัวนี้นะครับ ตัว Krisp มันเป็นคืออะไร มันคือตัวที่ เราใช้ ในการที่จะ กรองเสียงนะครับ คือไมค์คุณจะอะไรยังไงห่วยอะไรแค่ไหนไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถกรองเสียงซ่าได้นะครับ ปัญหาแรกในการอัดเสียงคือเสียงซ่า นะครับ เสียงมันไม่ดีอ่ะ นะ ทีนี้เวลาเขาใช้กันนะครับก็ใช้ OBS แล้วมันจะยุ่งยากมากเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า OBS ยุ่งยากมากนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ Mac เนี่ยไม่มีทางเลยนะครับ ที่จะใช้ OBS ได้ เพราะว่าอะไร มันจะมีปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ ที่จะตัดเสียงแทรกไม่ใช่เสียงแทรก ตัดเสียงซ่านะครับ ไมค์เสียงมันซ่า เสียงมันช็อตอะไรต่างๆ เนี่ย คือยังไม่ทันพูดอะไรเลยมันซ่าซื่อ เงี้ย มันซ่าไปเลยเนี่ย เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ หาวิธีการ อ๋อ มันใช้ปลั๊กอิน สุดท้ายมันใช้ปลั๊กอินนะครับ ไปปรับอะไรบางทีแบบเสียงซ่าหาย แต่คือเสียงเราก็หายไปด้วยนะครับ หายหมดเลยนะฮะ ไปปรับ curve อะไรต่างๆ คือมันไม่ได้นะครับ นะฮะ ทีนี้ไปดู อ๋อ มันใช้ปลั๊กอิน แต่คือตัวนี้ใช้ไม่ได้ ผมก็เลยหาไปหามา ไปเจอตัว Krisp นะครับWindows เป็นยังไงไม่รู้ แต่คือหลักการเป็นอย่างนี้นะครับ คุณ มันจะมีตอนนี้คือผมใช้ไมค์คือ Yeti Studio นะครับ แล้วก็ตัว AI เนี่ย ตัว AI เนี่ยจะเป็น คือเราเลือกตัวไมค์ที่เราเป็น Input นะครับ แล้วตัว AI ของเนี่ย ตัว AI ของไอเนี่ยนะครับ นะ ตัว AI นะครับของโปรแกรมเนี่ยมันจะตัดเสียงแทรก เสียงแทรกนะครับ หนึ่งคือเสียงซ่าเสียงอะไรต่างๆที่มันเกิดจากไมค์ตัวเนี้ย มันตัดออกเลย นะครับ อะไรที่มันไม่ใช่เสียงคนมันตัดออก นะครับ ไม่ใช่เสียงคนตัดออกหมดนะครับ บางทีคุณจะไป อัดเสียงอยู่ ในร้านอาหารนะครับ เสียงจอกแจ๊กจอแจ ซึ่งมันอยู่ไกลมากจนมันไม่แบบมันไม่ใช่เสียงคนชัดๆอ่ะหรือจะไปอัด งานอยู่ที่ข้างถนนนะครับ ที่มันมีรถเยอะๆแป๊ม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  กดเข้าไปจึ๊บนะครับ ตรงนี้มันจะมี remove noise อยู่นะฮะ เวลาเริ่มทำงาน แต่ผมกดให้ดูนะว่า ตอนนี้ผม remove noise หมายถึงว่าไอ้เสียงที่มันแทรกเข้ามาเนี่ยเราต้องตัดออก อันนี้คือ เป็นไง คือเสียงซ่ามันมีอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมคือเสียงซ่าเนี่ยมันมีอยู่แล้ว นะทีนี้พอเรากดปุ๊บ remove noise มันก็หายไปนะครับ มันจะมีเสียงสีส้มสีแดงเมื่อกี้นะฮะ เสียงที่มันซ่าอะไรของไมค์แทรกเข้าไปนะครับทีนี้คือมันตัดออกเกลี้ยงเลยนะฮะ เนี่ยเราไปเอายังไงนะครับ มันอยู่ในนี้นะครับ ไปที่ Krisp นะครับ krisp.ai นะครับ เราก็จะมีให้คุณก็เป็น create account ขึ้นมา สร้าง account นะครับ แล้วก็มันก็จะเริ่มให้ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่ามันต้องต่อเน็ตนะไอตัวนี้มันต้องต่อเน็ตนะครับ พอสร้าง account เข้าไปนะครับปุ๊บ นะแล้วคือต่อเน็ตเรียบร้อย นะครับดาวน์โหลดมา มันจะให้ใช้ฟรีนะครับ ใช้ฟรีเท่าไหร่ 4 ชั่วโมงต่อเดือนนะครับ 4 ชั่วโมงต่อเดือน นั่นหมายความว่าถ้า คุณนะครับ ทำนิยายเสียง ตอนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนละชั่วโมง คุณก็ทำได้เดือนละ4ตอนนะครับ แบบฟรีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบ ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ ก็เดือนละ4ตอนแบบฟรีๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย ต้องการทำมากกว่านั้นนะครับ มากกว่า4ชั่วโมงเนี่ย อันนี้ก็จ่ายตังค์ครับ ไม่แพงไม่แพง ตอนนั้นผมจ่ายไปปีหนึ่งนะครับ 1,800นะครับ 1,800นะ ตอนนั้นช่วงดอลลาร์ก็แข็งกว่านี้เยอะเลยนะ ตอนนี้ถ้าเกิดคุณจ่ายเนี่ยน่าจะประมาณ อาจจะ 1,500ก็ได้นะครับ นะก็จริงๆก็คือเดือนละ100กว่าบาทเอง ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ ถ้าเธอทำบ่อยๆ นะคือถึงว่าผมเนี่ยคุ้มมากนะครับ แต่ก่อนทำคลิป นะครับ ว่างนี่แบบ ตะบี้ตะบันทำนะฮะ นะครับ อยากให้มันถึงเป้าเร็วๆนะ อยากให้มันถึงเป้าเร็วๆนะครับนะพอถึงเป้าเสร็จ หมดแรงเลย <laughs> จะเดือนละ300นะครับ คืออยากจะรู้ไงว่ามันได้เท่าไหร่นะฮะแต่ตอนนี้ก็ ก็ยังทำอยู่นะครับ ยังมีอุดมการณ์ที่จะ แชร์นะครับ ความรู้ประสบการณ์อยากให้รุ่นใหม่นะครับ ได้โอกาสนะในการที่จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าในสมัยผมเนี่ย ไม่มีคนสอนเลยหนังสืออะไรก็ไม่มีนะครับ ลองผิดลองถูกเสียเวลามากนะครับ เสียเวลามากเลยนะครับ อันนี้ผมก็มีโอกาสนะกลับมาก็คือนะครับ มอบโอกาสนั้นให้กับคนอื่นๆนะครับ ในที่แบบยังมีโอกาสอยู่นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะฮะ แค่นี้ถือว่าดีแล้วนะครับ เพราะว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะดูไปดูมาเดี๋ยวก็เขียนเป็นนะฮะเดี๋ยวเขียนเป็นเสร็จก็สร้างรายได้ให้ตัวเองได้นะครับนะอันนั้นผม ใช้เวลาตั้งหลายปีนะฮะกว่าจะแบบจับทางได้อะไรได้นะครับ อันนี้ก็ เป็น เรื่องของการทำ นิยายเสียงนะครับ ก็จะมีใช้ PowerPoint นะครับ ง่ายที่สุดนะครับทำแอนิเมชันเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นนิยายแคทไป แล้วก็ใช้ตัวคริสนะครับ ในการที่จะตัดเสียงนะครับสำหรับใครที่นะทำไมค์ดีแล้วเนี่ยก็โอเคนะครับ หรือว่า มีสตูดิโอของตัวเองก็โอเคไม่มีปัญหานะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีสตูดิโอเนี่ย แล้วบอกว่ามีเสียงแทรกตลอดโค้งเคงโค้งเคง หมาเห่าเสียงรถเสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้งอะไรต่างๆเนี่ย แนะนำเลยครับตัวนี้นะครับเนี่ยข้างๆตึกผมก็กำลังก่อสร้างกันอยู่ ก่อสร้างโค้งเคงโค้งเคงไปถึง5 ทุ่มนะครับ แต่5 ทุ่มมันก็จะเบาลงแล้วแหละ มันจะไม่ได้ full steam นะครับ มันไม่ได้ full แบบ เต็มที่อะไรต่างๆมันก็จะมีบางส่วนที่OT ทำอะไรบางอย่างก้องแก้งก้องแก้งอยู่นะครับตอนกลางคืน ฉะนั้นมันไม่มีเวลาเงียบนะครับนะฮะ ผมจะทำงานไม่ได้เลยถ้าผมไม่มีตัวนี้นะฮะอันนี้ก็คือตัวช่วยชีวิตนะครับจำเป็นต้องมีสำหรับคนที่ไม่มีสตูดิโอนะครับ แล้วก็ ไม่รู้เรื่องเทคนิคนะครับ ในการที่จะ ตัดเสียงแทรกออกจากไมค์นะครับ ก็ไปใช้ตัวนี้นะครับคริสนะครับ แนะนำ นะ อ่ะหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ จบเพียงเท่านี้แหละกันนะครับ